ธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยเป็นธรรมคุณ เป็นธรรมะของเส้นทางธรรมคุณแต่สมมติปรมัตถ์ถึงสัจจะ เราเป็นหมู่สัตว์เนี่ยต้องการบุญกุศลเนี่ยมาต้องอาศัยธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมาเรื่อมใส เราน้อมเป็นทาสพระธรรมปฏิบัติตามธรรม นั้นเมื่อเราเป็นทาสเป็นผู้เลื่อมใสในพระธรรมพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเราจะเป็นตัวแทนของธรรม พุทธบริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนของธรรม เป็นตัวแทนของทานศีลไอ้ทานศีลเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบอกในเรื่องพุทธศาสนาตัวทานศีลเป็นโลกิยะ เราเนี่ยเป็นตัวแทนของธรรมคือทานศีลไอ้ทานศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตตสิกขาเรื่องศรัทธาปัญญาและทิฏฐิมนุษย์เรื่องจิตมนุษย์ก็เรียกว่าเป็นตัวแทนคนบุญ พุทธบริษัทเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งธรรมเนี่ยเป็นทานเป็นผู้เริ่มใสในศีลในธรรมทั้งหมดทานศีลเนี่ยนะเป็นข้อฐานทั้งหมดพุทธศาสนาเนี่ยคนนี้จะได้บุญมันจะได้บุญไปได้บุญก็คือได้จิตเป็นกุศล นั้นเราเป็นตัวแทนของธรรมนะถ้าคนไหนเข้าใจที่ทำตัวเองเป็นพุทธบริษัทเป็นตัวแทนของธรรมคนนั้นก็จะได้บุญมากขึ้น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 ไปเพราะเราเป็นตัวแทนของธรรม เราเป็นคนเลื่อมใสในธรรมเนี่ยเพราะเราอยากได้บุญเราจะเป็นตัวแทนของธรรมนั้นเรามาเป็นพุทธบริษัทตัวแทนแห่งธรรมเนี่ยเราจะรู้จักเป็นคนดีทำดีไปตามหลักธรรมเพราะเราว่าหลักธรรมเนี่ยเป็นทานศีลเป็นวัดเป็นศาสนาเป็นสังคมเป็นหมู่สัตว์เป็นลักษณะพึ่งพาอาศัยกันได้ที่เป็นหลักธรรมธรรมจะเป็นจิตเมตตาทำเป็นคุณธรรมกตัญญูเมตตาทำเรื่องของเหตุและผลทำเรื่องคุณธรรมเมตตาไม่เห็นแก่ตัวไม่โลภหลงไม่เห็นไม่ถือตัวตนไม่อวดตัวตนไม่บ้าอำนาจไม่ทะยานอยากอะไรนะมันเป็นตัวธรรม นั่นตัวธรรมะหรือศาสนาเมื่อเรามาเป็นตัวแทนของธรรมแล้วเนี่ยเราจะมาหลงตัวเองอวดดีที่ดีในหลักธรรมไม่ได้เพราะธรรมะเนี่ยเราอยากได้บุญแล้วก็เอาธรรมะมาเป็นข้อวัดปฏิบัติเราเป็นตัวแทนของธรรม คำว่าตัวแทนตัวแทนเนี่ยเพราะเราเองเอาธรรมะมาเป็นตัวกรรมของเราเราจะมีกรรมเนี่ยเป็นผู้เริ่มใสในพระธรรมในจิตตาสิกขาของเราตัวนี้สำคัญมาก ศรัทธาเราปัญญาเราทิฏฐิเราเป็นผู้เริ่มใสในธรรมเพราะเราจะได้บุญจึงเอาธรรมมาน้อมนำปฏิบัติเป็นตัวแทนของธรรมเราจึงเป็นผู้เริ่มใสในพระธรรมคือทำดี เราทำดีได้ใช้ทานเราวัดใช้ศีลวัดเป็นกรรมเป็นกุศลกรรมเป็นจิตเป็นกุศลจิตเป็นเหตุผลทางโลกียธรรมคือช่วยเหลือสังคมหมู่สัตว์ให้พ้นจากทุกข์นี่เป็นตัวแทนของธรรม อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยศีลธรรม การเบียดเบียนคนอื่นด้วยการใช้ศีลธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องคนชั่วคนอาศัยธรรมะเรื่องศีลธรรมไปอวดตัวอวดตนหลอกชาวบ้านเบียดเบียนชาวบ้านหลอกชาวบ้านโดยการใช้ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยนี่จะเป็นคนชั่วโดยธรรมชาติกฎของกรรมเรียกมิจฉาทิฏฐิเรียกศีลปตะ มันเป็นวิปลาส คนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าตัวเองเป็นตัวแทนของธรรมผุดพ้นชั่วเป็นตัวแทนของธรรมผุดพ้นชั่วเราจึงเป็นตัวแทนของพระอริยะเจ้าเราจึงเป็นตัวแทนแห่งอริยะเจ้าพระอริยะเจ้าคือคนที่ไม่ครองเรือนเป็นคนมีศีลสมาธิปัญญาเป็นคนมีจิตพรหมจรรย์ไม่เห็นแก่ตัวไม่โลภโกรธหลงไม่อคติแล้วเนี่ยนี่เป็นหลักธรรมที่เราเป็นตัวแทนเมื่อเราเป็นตัวแทนของธรรมแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นคนอวดตัวอวดตนถือตัวถือตนไม่ได้มันจะกลายเป็นเรื่องทิฏฐิวิบัติ นั้นตัวแทนของธรรมธรรมะเนี่ยมันเรื่องของศาสนาเนี่ยเราเอาธรรมะมารวมเป็นเรื่องศาสนาเราเป็นตัวแทนของธรรมเนี่ยธรรมเนี่ยมีระดับของเขาเป็นธรรมชาติธรรมที่ลุ่มลึก ธรรม 80,000 ติพระธรรมขันธ์เนี่ยมันจะรวมเป็นจิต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 หนึ่งจิตหนึ่ง คำว่าจิตหนึ่งเนี่ยมาเรื่องของธรรมะนี่ปรมัตถ์เป็นภาวะภาเป็นภาวะธรรมไปจิตหนึ่งเป็นจิตดีจิตหนึ่งเป็นจิตดีทำดีเป็นจิตหนึ่งคือจิตดีนะไอ้จิตดีเนี่ยเป็นจิตที่ไม่เป็นอกุศลมันเป็นกุศลตลอดตลอดไปเลย นั้นธรรมะเป็นจิตหนึ่งจิตหนึ่งคือกุศลจิตจิตดีจิตดีไอ้จิตเนี่ยเป็นเรื่องสติสัมปชัญญะเรื่องสติอินทรีย์เรื่องกุศลจิตเนี่ยตัวธรรมภายในเนี่ยเราเองเนี่ยเป็นตัวแทนของธรรมเรื่องสติอินทรีย์เรื่องกรรมฐานเนี่ยเราจะเอากรรมฐานมาโมไม่ได้เพราะกรรมฐานเนี่ยมันกลายเป็นการอธิบายธรรมชาติธรรมจิตดีเราจึงเป็นตัวแทนพระธรรมคือตัวแทนพระธรรมคือสอนกรรมฐานชาวบ้าน เราสอนกรรมฐานกันเราแนะนำกรรมฐานกันเพื่อเข้าใจธรรมภายในเข้าใจจิตดีจิตดีเราจะได้รู้จักอ๋อจิตดีเป็นอย่างนี้ก็เรียกจิตอินทรีย์จิตสติสมาธิอินทรีย์จิตฌานจิตฌานเป็นกุศลจิตมหากุศลจิตไม่โลภไม่หลงเป็นจิตธรรมะจิตสมาธิ นั้นตัวธรรมะเนี่ยไอตัวจิตตสิ